สวัสดีค่ะพบกับครูอ้อยนะคะ กับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนะคะ การยกตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวและก็ส่วนรวมกันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกับครูอ้อยเลยนะคะ เรื่องยกตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวและส่วนรวม จุดประสงค์ของการเรียนรู้ นักเรียนยกตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวและส่วนรวมได้ 2. นักเรียนมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย มาทบทวนบทเรียนกันนะคะ ทรัพยากรที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ยังจำได้ไหมคะว่ามีกี่ประเภท มีกี่ประเภทคะลูก มี2ประเภทใช่ไหมคะ ได้แก่ ทรัพยากรส่วนตัว ทรัพยากรส่วนตัวคือ สิ่งของที่นักเรียนเป็นเจ้าของและสามารถนำมาใช้ประโยชน์ให้กับตนเอง เช่น อะไรลูก ดินสอ กระดาษ เสื้อผ้า และอาหารนะคะ นี่คือตัวอย่าง เราไปดูต่อกันนะคะ ทรัพยากรส่วนรวมคืออะไรคะลูก คือสิ่งของต่างๆที่เป็นของสาธารณะ ของสาธารณะคืออะไรคะ คือทุกๆคนสามารถใช้ร่วมกันได้ใช่ไหมลูก ตัวอย่างเช่นอะไรคะ สนามเด็กเล่น ถนน สะพาน สวนสาธารณะ ไปดูภาพกันนะคะ สนามเด็กเล่น ทุกคนเล่นร่วมกันได้ใช่ไหมคะ ถนนทุกคนใช้ร่วมกัน สะพานนะคะ สวนสาธารณะ ทุกคนก็จะไปออกกำลังกาย มีสิทธิ์ที่จะไปนั่งนะคะ ไปนั่งไปออกกำลังกาย ไปพักผ่อนที่สวนสาธารณะนะคะ ตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวและก็ส่วนรวม ไปดูตัวอย่างกันนะคะลูกนะ ภาพที่1เป็นรูปของกระเป๋านักเรียนนะคะ ซื้อมาก็ไว้ใส่อุปกรณ์การเรียน ไว้ใส่หนังสือใช่ไหมคะ เป็นสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวมคะลูกนะคะ ภาพที่2อุปกรณ์กีฬาของโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวครูใช้สัญลักษณ์แทนนะคะ ถ้าเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ เป็นนักเรียน1คน ถ้าเป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นส่วนรวมนะคะ ครูจะแทนคำตอบด้วยนักเรียนหลายคนนะลูกนะ เพราะฉะนั้นกระเป๋านักเรียนเป็นของนักเรียนคนเดียวหรือของนักเรียนหลายคนคะลูก เป็นของเราคนเดียว แสดงว่าเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ ส่วนอุปกรณ์กีฬาที่โรงเรียนทุกคนใช้ร่วมกันได้นักเรียนหลายๆคนนะคะ คือคำตอบนั่นเองนะคะ สรุปนะคะ นักเรียน1คนใช้แทนสิ่งของเครื่องใช้ของส่วนตัวนะลูกนะ ส่วนนักเรียนหลายคนเป็นคำตอบของสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นส่วนรวมนะคะไปดูกันต่อเลยนะคะลูกนะ ตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวและก็ส่วนรวมไปดูภาพ โต๊ะนักเรียน เก้าอี้นักเรียน ภาพที่2แปรงสีฟันนะลูกนะ เพราะฉะนั้นไปดูคำตอบกันเลยนะคะ โต๊ะกับเก้าอี้นะคะ อยู่ในห้องเรียน เป็นของนักเรียน หรือว่าเป็นของทุกคนใช้ร่วมกันได้ลูก ตอบนักเรียนหลายคนแสดงว่าเป็นสิ่งของเครื่องใช้ของส่วนรวม ส่วนแปรงสีฟัน นักเรียนคนเดียวแสดงว่าเป็นสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะลูก ไปต่อกันนะคะ ชุดนักเรียน และก็ ตู้น้ำดื่มนะคะลูก ตู้น้ำดื่มที่โรงเรียนใช่ไหมคะลูก ชุดนักเรียนนะคะ เป็นของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวมคะลูก ไปดูเฉลยกันค่ะ นักเรียนคนเดียวแสดงว่าเป็นสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวนะคะ เก่งมากสำหรับตู้น้ำดื่มนักเรียนหลายคนใช้ร่วมกันได้ แสดงว่าเป็นสิ่งของเครื่องใช้ส่วนรวมนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวและก็ส่วนรวม อ่างล้างมือ ภาพที่1อ่างล้างมือ ภาพที่2รองเท้าถุงเท้าใช่ไหมลูก อ่างล้างมือนะคะ ที่อยู่ในห้องน้ำนะคะ นักเรียนใช้ร่วมกันหลายคน แสดงว่าเป็นสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวมลูก หลายคนส่วนรวมนั่นเอง ถุงเท้ารองเท้าใช้กี่คน ใช้สำหรับเราคนเดียว แสดงว่าเป็นสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะลูก ไปดูตัวอย่างกันต่อนะคะ ตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวและก็ส่วนรวมนะคะ ภาพที่1ดินสอ ภาพที่2ชักโครกที่อยู่ในห้องน้ำใช่ไหมคะลูก ห้องน้ำที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ดินสอแทนด้วยสัญลักษณ์นักเรียนคนเดียว แสดงว่าดินสอเป็นสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัว ส่วนชักโครกหรือห้องสุขาที่โรงเรียน ที่บ้านนะคะ เราใช้ร่วมกันหลายคนใช่ไหมคะ นักเรียนหลายคนแสดงว่าห้องสุขาโถส้วมนะคะ เป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นของส่วนรวมนั่นเองนะลูกนะ ต่อไปดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวและก็ส่วนรวม ผ้าขนหนูกับผ้าเช็ดหน้านะลูกนะ ต่อไป2ถังขยะ เพราะฉะนั้น จากตัวอย่างที่ผ่านมาเรานักเรียนพอบอกครูอ้อยได้ไหมคะว่าผ้าขนหนูและก็ผ้าเช็ดหน้า แทนด้วยสัญลักษณ์นักเรียนกี่คนคะ1คน เพราะเหตุผลทำไมต้อง1คนละลูก เพราะผ้าเช็ดหน้าไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นใช่ไหมคะ ผ้าขนหนูก็เช่นเดียวกันแสดงว่าผ้าขนหนูกับผ้าเช็ดหน้าเป็นสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวนั่นเอง ส่วนถังขยะ นะคะ ทุกคนใช้ร่วมกันได้นักเรียนหลายคนแสดงว่าเป็นสิ่งของเครื่องใช้ส่วนรวมนั่นเองค่ะเก่งมากค่ะลูก ตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวและก็ส่วนรวมค่ะ นาฬิกาไว้บอกเวลาแขวนอยู่ที่กระดานห้องเรียนใช่ไหมลูก แขวนอยู่ในบ้าน ภาพที่2หน้ากากอนามัยนะคะ นาฬิกาแทนด้วยนักเรียนหลายคน แสดงว่านาฬิกาเป็นสิ่งของเครื่องใช้ส่วนรวม ส่วนหน้ากากอนามัยเราสวมแล้วเราจะให้เพื่อนใช้ร่วมกับเราได้ไหมคะ ไม่ได้แสดงว่านักเรียน1คน เพราะฉะนั้นหน้ากากอนามัยเป็นสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวนะลูกนะ ใช้เสร็จแล้วก็ต้องทิ้งก่อนทิ้งควรจะห่อด้วยกระดาษหรือนะคะใส่ถุงพลาสติกนะคะ เพราะมันเป็นขยะที่มีเชื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทิ้งควรทิ้งให้เรียบร้อยนะลูกนะ ไปดูกันต่อนะคะ กับการสรุปบทเรียนวันนี้เราเรียนเรื่องสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นส่วนตัวกับส่วนรวมไปใช่ไหมคะ เรามาช่วยกันสรุปนะคะว่าสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัว จากที่เราเรียนรู้ไปมีอะไรบ้าง ตัวอย่างชุดนักเรียน ใช่ไหมคะ เป็นสิ่งของใช้ส่วนตัวนะคะ ดินสอ รองเท้า กระเป๋านักเรียน แปรงสีฟัน ผ้าขนหนู หน้ากากอนามัยนะคะ เป็นสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวนั่นเอง ต่อไปสิ่งของเครื่องใช้ส่วนรวมได้แก่ ห้องสุขา ชักโครกใช่ไหมลูก อ่างล้างมือ โต๊ะเก้าอี้นักเรียน อุปกรณ์กีฬา ถังขยะ ตู้น้ำดื่ม นาฬิกา นะคะ นี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะคะ คือสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัว และก็สิ่งของเครื่องใช้ส่วนรวมนั่นเองนะคะ ทุกคนเก่งมากค่ะ สำหรับภาระงานของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปยกตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวและก็ส่วนรวมมานะคะ อย่างละ1ตัวอย่าง ของใช้ส่วนตัว1ตัวอย่าง ของใช้ส่วนรวม1ตัวอย่างนะ แล้วก็ส่งคลิปมายังไลน์ของครูอ้อยนะลูกนะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ